สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ วันนี้จะปา เออ จะปา <laughs> จะพาป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางบอนซี่จ้ะ บอนซี่ที่แบบ แต่วันนี้ที่ป้าอ้อยเอามาเปลี่ยนก็คือบอนซี่ที่เข้ายุบตัวไปอะนะ ก็ที่แบบเลือดจากเพื่อนๆนั่นแหละ เออ แล้วมันยุบยุบไปก็นาน อู้สองเดือนสามเดือนแล้วป้าอ้อยก็ตั้งไว้แดดลอยฝนลอยข้างนอกเลยจ้ะ อยู่แบบข้างนอกเลย ไม่มีสแลนไม่มีอะไรอยู่ใต้ร่มไม้บางก็อยู่นี่แหละกลางแจ้งอยู่ตรงใต้ต้นมะขามอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ใต้ต้นนะอยู่ข้างๆก็คือแดดลอยฝนลอยแล้วตอนเนี้ยมันขึ้นมาป้าอ้อยก็เลยว่าจะเอาเข้ามาเปลี่ยนกระถางเนาะเพื่อนๆไม่ได้มีการปาดจอไม่ได้มีอะไรเลย คือแบบปล่อยแล้วทิ้งตามธรรมชาติเลยจ้ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ส่งบอนซี่ให้เพื่อนๆนะจ๊ะหก หกหลังได้วันนี้เนาะแล้วนั่นแหละป้าอ้อยก็จะทำได้วันหกบ้างเจ็ดบ้างห้าบ้างเออนั่นแหละป้าอ้อยจะทำได้ประมาณนี้ทุกๆวัน เล้งแบบสุดฝีมือจ้ะ แพ็คทุกวันจ้ะแพ็คส่งทุกวันเพื่อนๆไม่ต้องกลัวใครที่โอนตังมาแล้วอะไรเดี๋ยวป้าอ้อยก็ทยอยส่งให้ตามคิวเลยจ้ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยจะไม่ส่งวันอาทิตย์นะจ๊ะวันเสาร์ก็ส่งจ้ะ ถ้าฝนไม่ตกเนาะ จะพยายามไม่หยุดเพราะว่างานรอรอแพ็คเยอะอยู่จ้ะเนาะ นั่นแหละค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปได้จนหมด <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่มาแบ่งเพื่อนๆเหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวป้าอ้อยจะผ่ามานี้ก็ อันนี้โหฝนมันตกหนักมากเมื่อคืนนี้หมดนี่ป้าอ้อยตากแดดไว้นะเนี่ยมดดำมันก็มาแอบอยู่ข้างล่างนะ มันไม่ออกจากกระมังข้างบนก็แห้งดีข้างล่างแต่มันนั้นแต่ก็ช่างเถอะอันนี้ก็คือใบก้ามปู สองส่วนก็ดินหนึ่งส่วนดินก็คือดินปลูก ดินทุ่งที่มันเจ็ดทุ่งร้อยแปดทุ่งร้อยเลยจ้ะก็เลือกเอาดินปลูกดินใบก้ามปูอะไรแหละเพราะป้าอ้อยไม่มีแล้วดิน แล้วก็ไม่ได้ไปขูดล็อกตำน้าดินเพราะฝนมันตกเปียกแฉะจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวต้นแรกเลยก็ป้าอ้อยก็จะให้ดูก่อน อันนี้มีนามว่าปลาบูทองเพื่อนๆปลาบูทองเป็นเป็นบอนที่แบบ โตช้าเลี้ยงยากมากเลยเนี่ยนี่ก็ป้าอ้อยทิ้งเลยไม่เคยดูแลเขาเลย ปล่อยเขาไว้เนี่ยแล้วเขาก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะอันนี้ไม่ใช่นางสุชาดานะจ๊ะ ไม่ใช่นะ คนละเรื่องกันเลยนะจ๊ะอันนี้คือปลาบูทอง ป้าอ้อยก็เลย อืมจะมาเปลี่ยนกระถางกระถางตรงนี้มันใหญ่จังทำไม ไม่จะไม่ใช่แปดนิ้ว จะมาเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วเลยจ้ะเพื่อนๆป้าอ้อยเพราะว่าให้เข้าแบบเป็นกระถางใหญ่ไปเลยเนาะนี่มันอยู่ในกระถางหกนิ้วก็ขยับเข้ามาอีกหน่อยเพราะว่าอีตอนเลี้ยงก็มันมีอยู่ต้นเดียวแหละจ้ะแต่นี้พอเนี่ยเขาเกิดมาเขาก็ผ่าลูกผ่าเต้า อันนี้คือแบบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แดดร้อยฝนร้อยเนี่ยโอ้โหดูสินี่ดินเหนียว เดี๋ยวข้อกองไว้ตรงนี้แหละไม่ยากเอาดินเหนียวเหนียว นี่ เอาแต่โคนมาแบบนี้ หัวก็ไม่ใหญ่นะจ๊ะแต่ทำไมเขามีลูกมีเต้าเนาะสงสัยเขาจะเป็นแบบมีนอนั่นแหละเพื่อนๆปูเข้าไปเลย เมื่อคืนนี้นอนไม่รู้ตัวอะไรต้อยด้วยนะ เอา ยิ่งจะระแวงอยู่ ต้อยมือบวมเลยเจ็บด้วย <laughs> นอนในมุ้งใช่ไอ้ป้องไม้ป้องก็นั่นไอ้คาบน้อย ยังนอนมุ้งจ้ะไม่ได้มีมุ้งลวดนะจ๊ะ โบราณมาก นี่ เพื่อนก็นี่แหละเราก็ปลูก เปลี่ยนกระถางให้เข้าอันนี้น่าจะเป็นกระถางเก้านิ้วใช่ไหมใหญ่เถอะ ช่างจะกี่นิ้วก็แต่เราต้องขยับ อัพอัพเวล <laughs> เรียกก็จะถูกเนี่ยเพื่อนนี่ว่าใส่ เสร็จปลาบูทองอันนี้คือกระถางที่หนึ่งนี่เนาะเพื่อนๆเนี่ยเราก็เปลี่ยน พอป้าอ้อยไปเจออุ้ยเขางอกมาเยอะหมด ล่อมแล่มไปหมดเลยก็เลยอุ้ยต้องซ่านเขาจังเลย แดดลอยฝนลอยนี่ อันนี้คือหมากันทกะเพื่อนๆ เยอะมากป้าอ้อย <laughs> เนี่ยเนี่ยมันโยกกลางแดดเลยนะเพื่อนๆดูสิเห็นว่าใบแล้วฝนก็ตกไปนี่นี่เนี่ยพอนั้นเดี๋ยวพอเราปูเข้าเราก็แต่งเข้าหน่อยนะจ๊ะ ไม่หรอกมี ใบที่มันไม่สวยตัดออกเลยจ้ะ นี่ มันก็เหี่ยวบ้างมันก็ไหลบ้างนั่นแหละอืมก็มันยู่แดดลอยฝนลอยบอกอ้อยบอกแล้วทิ้งเข้าไว้เลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่โตเราต้องย้ายเข้าสักนิดเลยจ้ะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางแป้กระถางกาวเลยจ้ะกระถางหก แล้วเดี๋ยวพอเข้าโตแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูเนาะ เปลี่ยนกระถางอย่างนี้เราก็ต้องต้องเอาเข้าไปแช่น้ำไว้นะจ๊ะ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อเป็นก้อนเลย ยังไอ้นี่ยัง ยังยังเปื่อยยังไม่เป็นอันนี้เลยนี่โอ้โหรากเยอะเลยไส้ลงไปนี่เลยอันนี้ต้องใส่ใบหู้กระจงปู ตอนนั้นใบก้ามปูหมดใช้ใช้ใบหู้กระจงแล้วก็ไส้เข้าไปอย่างนี้เลยจ้ะไม่ได้ล้างราก เดี๋ยวเขาก็ห้าอาหารกินไหม เติมให้เข้าไหม นี่เพื่อนๆมากันทกะ อยู่ตับ ตับพุทธประวัตินะจ๊ะมากันทกะ นี่ใครที่ยังไม่มีก็ห้าสะสมไว้นะป้าอ้อยไม่มีแล้ว มันจะเลือกกอนี้แล้วมั้ง ไม่มีหมด แล้วก็มีหมาซี่หม้อก็ค่ายหมด หมาซี่หม้อก็จะเก็บไว้ต้นเอ๊ะว่าจะเอาพระเจ้าเสื้อมาให้ใครดูลืมห้าไม่เจอสงสัยหยุบอีกแล้วเพื่อนๆจ้าพระเจ้าเสื้อ ไปห้าพันถ่ายนอร์ซิ่งแล้วนี่เห็นป่ะจ๊ะเพื่อนๆนี่เปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนนะจ๊ะ ถ้ามันเป็นฝ้อยเป็นไอ้นั้นนี่ นี่ก็คือไอ้นี่ โคสุภราชน่ะที่พี่เข้าให้มาจากภาคใต้น่ะ เลืออยู่หัวนึงวันนั้นนั่นแหละที่เคยบอกกันนะเข้ามาให้เป็นลังน้อยๆเยอะแยะมาเลยมันนั่นแหละมันไม่ขึ้นนี่ได้มาหัวนี่หัวเดียวนะ ตอนปูกับต้นเดียวหัวเดียวเต้นที่เขาขึ้นมาให้ป่ะโอ้ประคบประงมจะตาย นี่เราต้องมาปลูกจ้ะ โอ้ดีใจจะตายเลยเพราะเห็นนี่ไม่ค่ายแล้วโคสุภราชไข่มาท่ามสื่อนะเครื่อง <laughs> ไม่ค่ายนะจ๊ะ นี่แหละเลือกหัวเดียวแล้วแถมเน่าด้วยนะโหโอ้ยตั้งกี่เดือนมาแล้วเนี่ย นี่แหละเอาพัดเอาไปทิ้งไว้แดดลอยฝนลอยเลยอันตอนแรกก็จำไม่ได้หรอกมันอยู่ในไอ้นี้พอมันขึ้นมาถึงได้จำได้ว่าโอ้ โคสุภราชของคุณพี่ให้มา โอ้โทษทั้งเข้าก็อุตส่าห์ให้หัวมาเป็นลังๆก้องๆตกประมาณสิบกว่าหรือไงจำไม่ได้นานแล้วนี่ต้องเก็บไว้นะจ๊ะเป็นอนุรักษ์ อนุรักษ์เผ่าพันธุ์ของเราไว้ โคสุภราชแดงวัวนี่อีกนะแดงวัวป้าอ้อยมีต้นหนึ่งอันนี้ใบไม่สวยข้อตัดทิ้ง เขาก็จะได้แตกกอใหม่นี่เห็นไหมเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดาย ตะมุตะมิเลย พอเข้าแกนไง นี่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนกระถางให้เข้าไหม้เข้าก็จะได้โตสวยเนาะเข้าจะพัดใบเก้าทิ้งเข้าก็จะแทงใบไหม้นะจ๊ะ เราต้องทำใจอย่าตายนะอย่าตายนะโหใครจะมามองว่าเป็นบอนมันบ้านเลี้ยงก็ยาก ไม่ใช่เลี้ยงง่ายนะเพราะว่าเลี้ยงยากเป็นต้นๆอันนี้ อันนี้ตอนแรกที่ป้าอ้อยบอกว่ามันจะตะละเมกุสุมาเปล่าเนาะอะไรเนาะสงสัยจะเป็นไอ้นี้ตะละเมจันทา พอป้าอ้อยมีอยู่ซ่องซ่อง ซ่องไอ้นี้ ซ่องซ่องซ่องกระทั่งนมนานมืดแหละนึกไม่ออก แล้วมันก็มีต้นหนึ่งจะใบสีแดงเดี๋ยวลองดูถ้าไม่เป็นตะละเมจันทาก็น่าจะเป็นรองเท้านาลีป้าอ้อยข้อดูอีกนิดนึง เพราะว่าเคยมีรองเท้านาลีเนาะ มันจะคล้ายๆกับไอ้นี้แหละไม่รู้ อันนี้ไม่มั่นใจ ยังไม่พูดยังไม่ฟันธง แต่เปลี่ยนเพื่อนๆเราต้องเปลี่ยน มาขนาดนี้เราต้องเปลี่ยนจ้ะ นี่โอ้โห เอ็นโยหมดเลยนะที่เอ็นนี่ไม่ใช่อะไรนะฝนมันตกจ้ะ นี่เห็นปะจ๊ะแต่มันไม่ใช่กุสุมาแน่นอน ยังไงก็ไม่ใช่ มันมีชื่ออยู่นี่แหละไม่ได้จำเลยป้ายชื่อ ก็พอดินมันยุบฝนมันตกกระทั่งมาไกลนั้นแต่นี้เขียนไว้กุสุมาแต่มันไม่ใช่หรอก เก็บไปก่อน เพราะว่ากุสุมามันจะต้องใบมันจะต้องอีกอย่างหนึ่งนี่นะจ๊ะนี่เห็นปะเพื่อนๆเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน แล้วก็นี่อีกคือหนึ่งต้น งาวกวนอูจ้ะ <laughs> บอกแล้วงาวกวนอู มีจนได้แล้ว <laughs> มันยุบมันก็ขึ้นมาเพื่อนนี่งาวกวนอูเข้าไปไว้อีก <laughs> นี่ยังไงก็ยังอยู่ไม่ได้เลยอนุรักษ์ ค่ายจะหมดแล้วน่าจะหมดแหละเลือดต้นใหญ่ต้นแล้วก็ต้นในกระถางปูนอันนั้นแหละดั้งเดิม เก็บไว้เอาไว้ดูตั้งนะว่าจะเอากระถางนี้ไว้ไว้ดูอีกนะแต่ถ้าซ้วยก็ค่าอีกแหละ มีคนท่ามอยู่แต่มันมีต้นเดียวอยู่ในกระถางแป้นเขาไม่มีลายส่งให้ดูเขาอยากได้เงาไอ้กอเมื่อเช้าไง ที่ลงคลิปแต่นี้มันไม่มีมันหมด นี่แต่อันเนี้ยของป้าอ้อยอีกนี่งาว ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงเลยคำว่างาวเนี่ย พอลูกเล็กเด็กแดงเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ เลี้ยงให้มันเป็นดงไปนู่นน่ะใบแดงๆยาวๆเนี่ยสวย นี่ เสร็จ นี่เห็นไหมวันนี้ได้ไล่กระถางนะจ๊ะ โอ้โหเยอะแยะเลยแล้วก็กระถางสุดท้าย กระถางสุดท้ายที่ไปเจอมาอันนี้คือไอ้นี่อืม สร้างขะนาลายเพื่อนๆเป็นบอนเก่าป้าอ้อยเคยแบ่งปันให้เพื่อนๆไปแล้ว จำได้ไหมว่าตอนที่ป้าอ้อยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆก็คือจะมีแค่ต้นเดียวเนี่ยเลือดตั้งแต่รุ่นนู้นนะไล่เดือนแล้ว นี่เขาผ่าลูกขึ้นมานี่แม้เขายังอยู่นี้เลยนะจอมเขายังคืนอยู่นี้อยู่จ้ะ นี่คือลูกๆเขานะจ๊ะสร้างขะนาลาย ป้าอ้อยไม่ค่ายแล้วนะจ๊ะเพราะไม่มีแล้วเลือกกระทั่งสุดท้ายสร้างขะนาลายเนี่ยเป็นบอนเก่า จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอใช่ไหม จะไม่ค่อยเจอจริงๆนี่เป็นเรื่องจริง แล้วป้าอ้อยวันนั้นก็ค่ายไปให้ ให้คุณตำรวจหรือใครสักคนนึงแหละ ว่ามันเลือดสุดท้ายเลยนี้ไม่ไม่ไม่รู้พอมาดูตอนแรกนึกว่าออกซึกพอดูป้ายเอ้ามันไม่ใช่ ก็คิดอยู่ว่ามันไม่ใช่ออกซึกดูการแล้ว อันนี้คือสร้างขะนาลายเพื่อนๆต้องเก็บ บอนเก่าอย่างน้อยได้เลี้ยงต้อยไปสักเดือนนึงก็ได้ละสี่ต้นสี่นอเดี๋ยวป้าอ้อยถึงจะมาแบ่ง ที่ใส่กระถางแป้นนี้เพื่อเพื่อจะเลี้ยงให้เข้าโตนะจ๊ะถ้าอันไหนไม่มีโตป้าอ้อยก็จะเอามาแบ่งนอ แบ่งแบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละแบ่งได้ต้นซ่องต้นแล้วที่เลือดเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเก็บของป้าอ้อยไว้ต่อ เพื่อไม่ให้มันมันสูญหายไปเนาะเพื่อนๆพอบางตัวนี้ก็ <laughs> หายไปเฉยๆนะจ๊ะ นี่เสร็จสร้างขะนาลายใบเขาจะกลมๆเขาก็จะกัดซี่อย่างนี้แหละจ้ะข้าวๆมีกระดูกแดงๆอย่างนี้แหละจะคล้ายๆ คล้ายๆทศกัณฐ์แต่ทศกัณฐ์จะสวยกว่าเพราะว่านี้เขาจะเป็นคือเม็ดเม็ดสีข้าวเท่านั้นเองแล้วก็ดูกแดงแค่นั้น แต่ยิ่งแก่แล้วมันก็สวยแหละจ้ะ อึ๊บ เท่านี้วันนี้ก็มีมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกระถางจ้ะการเปลี่ยนกระถางบอนซี่จากต้นเล็กเนาะอ่ะไม่ใช่จากบอนที่มันยุบตัวไปแล้วมันโผล่ขึ้นมาก็มีต้นเล็กต้นน้อยอะไรเงี้ยเพื่อนๆแหละเพื่อนๆก็เนี่ยแหละขยายพันธุ์ ทำได้จ้ะเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนถ้าบางคนไม่เปลี่ยน จะอะไรนะแยกนอกเลยก็ได้ในช่วงเวลาแบบนี้เพื่อนๆแล้วแต่ใครที่จะสะดวกแต่ป้าอ้อยป้าอ้อยยากยากยากอันนี้ไงเนี่ยเนี่ยใครที่ยังไม่นั้นยากจะแยกก็แยกได้จ้ะแต่ป้าอ้อยไม่ได้แยกเนาะพอป้าอ้อย ล้างมือก็ พอป้าอ้อยก็อยากจะทำบอนฟอร์มกออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เนาะอันนี้ก็คือปลาบูทองนะจ๊ะเพื่อนๆพอเสร็จแล้วก็เคี่ยนปลายนะเคี่ยนปลายเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนพอตื่นเช้ามาเพื่อนๆก็ยก ยกออกแล้วก็ไปตั้งเนี่ยแหละตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องใส่ตู้อบพอพวกกระดีเข้า เข้าใหญ่เข้าแข้งแหลกอยู่แล้วพอเข้าเกิดมาจากไอ้นี้เลยแดดลอยฝนลอยเนาะสำหรับบอนซี่ของป้าอ้อยไม่จำเป็นต้องเข้าตู้อบแล้ว ป้าอ้อยก็จะไม่เอาเข้า ทีนี้เราก็จะมาค่ายบอนซี่กันจ้ะ เก็บไม้ก่อน อ้าววันนี้ ต้นที่หนึ่งที่ป้าอ้อยมันนำเสนอ ก็คือต้นนี้จ้ะอันนี้เรียกข้อดูชื่อก้อนอันนี้คือไก่เศรษฐี ไม่มีราคาเลยไก่เศรษฐีต้นนี้ใครจะรับอืมมีซ่องต้น ล้างมือก็เปื้อนดิน <laughs> ไก่เศรษฐีกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้า ไก่เศรษฐีซ่องร้อยบาทนะจ๊ะใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทมีซ่องต้นนะจ๊ะ ในหนึ่งกระถาง เดี๋ยวเช็ดป้ายก่อน ซ่องร้อยจ้ะเท่ากับต้นละหนึ่งร้อยบาทใส่แม่พันธุ์ใส่ตั้งแม่จ้ะไก่เศรษฐีเนาะ สวยนะจ๊ะนี่เห็นไหมไก่เศรษฐีต้นที่หนึ่ง ต่อไปต้นที่สองต้นที่สองก็คือมอดินแดงมีซ่องต้นเพื่อนๆมีซ่องต้นนะจ๊ะซ่องต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะ ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆของป้าอ้อยก็โดยมากก็จะสตาร์ทแบบต้นละหนึ่งร้อยหรืออะไรเพราะว่าบอนป้าอ้อยมันเป็นบอนใส่แม่พันธุ์ใส่ตั้งแม่นะจ๊ะเพื่อนๆคือสามารถเลี้ยงต่อนิดหน่อยเพื่อนๆก็ไอ้นี้ได้เลยขยายพันธุ์ได้เลยจ้ะนี่เนาะ มอดินแดง ไม่มีแล้วนะจ๊ะหมดกระถางสุดท้าย ต่อไป ต้นนี้ชื่อว่าอะไรอะบันดาลทรัพย์มีลูกแล้วเห็นไหมป้าอ้อยบอกแล้วมีลูกแล้วนี่คือต้นแม่อันนี้คือต้นลูกบันดาลทรัพย์ใครจะรับบันดาลทรัพย์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยยี่สิบบาท ข้อลูกยี่สิบ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนผูกใหม่ คือมันรอดไหมมันแทงไงเพื่อนๆมันก็เลยออกนอกกรอบของป้าอ้อยไปหน่อย เอา สองร้อยยี่สิบนะจ๊ะบันดาลทรัพย์เป็นบอนซ้วยนะจ๊ะเพื่อนๆบอนเก่านะสะสมชื่อก็ดี ไส้ดำไส้ดาร์กไข่จะสะสม มีลูกแล้วหนึ่งต้นสองร้อยยี่สิบบาท ซ่องซ่องซูน บันดาลทรัพย์จ้ะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่บันดาลทรัพย์นี่นะจ๊ะรูปร่างแบบนี้เนาะบันดาลทรัพย์ซ่องร้อยยี่สิบบาทมีลูกแล้วนะหนึ่งต้นแล้วต้นแม่ก็สามารถไปทำจำนวนได้เลย ไข่ อ้าวเรามาต่อกันนะจ๊ะ ต้นนี้มีนามว่านกหัสดายุเพื่อนๆนกหัสดายุเป็นต้นเดียวต้นใหญ่ไซแม่พันธุ์มีหัวป้าไม่รู้นะพอรับเข้ามาเหมือนกันแต่เนี้ยความสวยกัดซี่สวยขนาดนี้แล้วป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะเพื่อนๆ ซ่องร้อยบาทเนาะ นี่กัดซี่สวยขนาดนี้แล้ว ซ่อง บะ เขียนไม่ติดอีก ซ่องร้อยจ้ะ นกหัสดายุนะจ๊ะเพื่อนๆนกหัสดายุนะอยู่ตับตับ ตับอะไรวะ ตับรามเกียรติ์ อันนี้คือพระยาค้อมจ้ะเพื่อนๆพระยาค้อมพระยาค้อมต้นนี้ได้มาในนามพญาค้อมนะเพื่อนๆแต่ไม่รู้หรอกว่าไงมันไม่เหมือนค้อมบ่อ้อยพญาค้อมที่นี่เยอะจังมีค้อมแดงค้อมดำค้อมเออนั่นแหละเอาที่สะดวกเพื่อนๆพญาค้อมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เอาที่มันสะดวกหัวใจจ้ะ พญาค้อม หนึ่งแปดศูนย์ นี่นะจ๊ะหนึ่งแปดศูนย์พญาค้อมจ้ะ ต่อไปมัคควานหลังสั้นเพื่อนๆนี่มัคควาน มีซ่องต้นนะจ๊ะ ในนี้แล้วอันนี้คือใส่แม่พันธุ์นะเป็นบอนที่มีหัวแล้วนะจ๊ะมัคควานต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะมันเป็นไม้มีหัวนะจ๊ะ ไม้เลี้ยงมานานแล้วแล้วก็โอ้โหสวยต้น แข็งแกร่งขนาดนี้ไอ้ที่มันโยมันเยนี่ไม่ใช่อะไรละดินมันจะหมดเพื่อนๆก็ โลโอ้โหฝนเมื่อคืนยังแรงเนี่ย <laughs> มันตกกระแทกดินไปหมดแล้วเลือดแต่ใบก้ามปู <laughs> เออมัคควานคู่นี้ในกระถางนี้มีซ่องซ่องต้น เพื่อนๆป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นสวยใหญ่แข็งแรง แต่ที่มันเอ็นนี่ไม่ใช่ว่ามันเป็นโรคเราดูโคนได้โคนสะอาดจ้ะแต่ว่า <laughs> ดินมันชะเลือดแต่ใบก้ามปูนี่นะจ๊ะซ่องร้อยห้าสิบ มัคควานหลังสั้น ต่อไปไข่ที่ยังไม่มี ไข่ที่ยังไม่มีต้นนี้เอาไปสะสมได้นะจ๊ะอุ้ยมีซ่องต้นในนึ่งกระถาง อันนี้คือไอ้นี่เพื่อนๆอันนี้จริงบอกว่าไม่ยากมาค่ายนะ อันนี้คือหนุมานทวายแว่นเพื่อนๆจะไม่ค่อยมีนะนี่ทวายแว่นนะจ๊ะ ทวายแว่นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆมีซ่องต้น เป็นบอนซี่ของป้าอ้อยเองเลี้ยงมานานแล้วแล้วป้าอ้อยก็ผ้าชิ้นแล้วก็เลี้ยงมันโอ้ไล่เดือนแล้ว มันไม่ค่อยโต ทวายแว่นนะจ๊ะ ถวายแว่นป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยพอป้าอ้อยทำป้าอ้อยเองมีซ่องต้นนะ มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนี้นะจ๊ะนี่ถวายแว่นนะจ๊ะซ่องร้อยบาท ใครไม่มีเอาไปสะสมตับรามเกียรติ์บรรดาหนุมานทั้งหลาย ต้นนี้มีนามว่า อะไรนะ เอออันนี้ก็นะเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวค่ายก่อนถ้าเกิดไม่มีใครซื้อค่อยเปลี่ยน มีนามว่าผาอีส่วนจ้ะป้าอ้อยเคยบอกแล้วผาอีส่วนก็คือ อ่า อะไรนะ นางรักสดไม่ป้ายจ้ะเข้าได้จดทะเบียนแล้วนะเป็นชื่อผาอีส่วนนะจ๊ะและนี่เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะกอธรรมชาติเลย ปอใครจะเอากอนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ผาอีส่วนนะข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะ โอ้มันร้อนนะ เหงื่อออก เดี๋ยวก่อน ข้อเช็ดเหงื่อสักนิด เข้าลูกตาหมดเลย ว้าย ซ่องร้อยห้าสิบบาทกอแน่นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะผักอีส่วนเนาะผักอีส่วนนะจ๊ะนี่ให้ไหมจ๊ะกอแน่นๆซ่องร้อยห้าสิบบาท ผัก อี ส่วน ซ่องห้าศูนย์ อ่านี่นะจ๊ะซ่องห้าศูนย์นี่เนาะผักอีส่วนใครจะรับทักป้าอ้อยได้เลย ต่อไป ต้นนี้ต้นนี้ก็คือชิ้นไม่ใช่ชิ้นนะต้นนี้เป็นไม้แยกนอกของป้าอ้อย แยกนอกป้าอ้อยเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วมีนางไม้ นางไม้กับเงาะทอดรูปฟังอยู่ด้วยกันนี่แหละกระทั่งมันไม่พอตอนนั้นจำได้ไหมนี่ ใครจะรับคู่นี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจะเป็นไม้แยกนอกนะไม้มีหัวทั้งคู่เลยนะ นางไม้กับ เงาะทอดรูปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ ซ่องร้อยบาทอ่านี่พอเป็นไม้ของป้าอ้อยเองป้าอ้อยแยกนอกเองไม่ซีเรียส ใส่แม้พันมีหัว นี่ นางไม้กับเงาะทอดรูปป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆเพราะว่าข้องป้าอ้อยเองนี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบเพื่อนๆจ้า ซ่องร้อยบาทอยู่คู่กัน ซ่องร้อย มีย่างละหนึ่งต้นแต่มันเป็นบอนมีหัวนะป้าอ้อยแยกนอกมานะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ต่อไปอันนี้มีนามว่าทศกัณฐ์เพื่อนๆทศกัณฐ์มีลูกแล้วหนึ่งต้นนี่ มีลูกหนึ่งต้น นี่มีลูกหนึ่งต้นกัดซี่สวยขนาดนี้ทศกัณฐ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทมีลูกแล้วนะจ๊ะ กัดซี่ชัดแล้วเพื่อนๆกัดซี่ชัดแล้วซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทจะทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ สองเจ็ดศูนย์ ได้หนึ่งแม่หนึ่งลูกอาจจะมีหัวนี่ทศกัณฐ์นี้นะจ๊ะใครจะรับทักป้าอ้อยได้เลย ต่อไป ต่อไปอันนี้คืออึ่ง อึ่งนี้ฟอร์มกอเลยเพื่อนๆเห็นไหมกอเน้นๆแต่ที่มันเตี้ยป้าอ้อยบอกแล้วไม้วันนี้คือไม้ที่ป้าอ้อยเลี้ยงแดดลอยฝนลอยเพื่อนๆไปยกมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนั้นเป็นต้นพวกนี้เนาะเนี่ยป้าอ้อยยกมาแล้วเพื่อนๆจำได้ป่ะอึ่งกระทั่งนี้คือที่มันซี่ข้าวหมดเลยอ่ะเพื่อนๆที่มันซี่ข้าวหมดเลยแล้วป้าอ้อยก็เลี้ยงเนี่ยพอมันโดนแดดเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม สะพังเลยนะจ๊ะจำได้ไหมกอนั้นนะนี่เขาเริ่มกัดซี่ ใครจะรับอึ่งกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาท กระทั่งแปดนิ้วนะจ๊ะสามร้อยบาทอึ่ง ทุกอย่างมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ เมาเมาเหมือนเดิมแต่กระทั่งแปดนิ้วหรือกระทั่งอะไรนี่ค่อยว่ากัน อันนี้อึ้งอันนี้เพื่อนๆมันมีเยอะมันกอเน้นๆเนาะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะจ๊ะนี่กอเน้นๆถึงว่าจะจะดูเตี้ยดูอะไรแต่ป้าอ้อยจะบอกว่าใบแข็งมากแล้วก็ลายสวยมากสามร้อยบาทจ้ะอึ้ง ต่อไป ต้นนี้คือพระนารายณ์เพื่อนๆพระนารายณ์ของป้าอ้อยนี่แหละ ได้หรอมี โอ้โหอยู่ในกระมัง อันนี้เข้ายุบแล้วเข้าพึ่ง เดี๋ยวก่อน อึ๊บอึ๊บง่ายท้องซะเนาะ เข้ายุบนะเพื่อนๆแล้วเข้ากระพึ่งโผล่มาป้าอ้อยไม่เคยทำอะไรเลยนะแล้วป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกว่าหัวเขาจะมีใหญ่แค่ไหนหรืออะไร เข้ายุบนี่แล้วก็พาลูกพาเต้าพาแม่นี่เขาเอง <laughs> เนี่ยแล้วเขามีเมสซี่อย่างนี้แหละเห็นปะเพราะว่ามันแก้แล้วบอนเป็นปีแล้วตั้งแต่ป้าอ้อยทำรุ่นแรกๆนู้นเลยเนาะป้าอ้อยเมื่อจะได้แยกนอกไปแค่หนึ่งต้น ป้าอ้อยไม่เคยพาหัวไม่เคยป้าจอไม่เคยอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่ามีหัวหรือหัวเขาย้อยไปยังไงนะเอาที่เพื่อนๆรับได้กระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรเลยมีหนึ่งสองสามสี่มีห้าต้นทั้งหมดห้าต้น ทั้งแม่ทั้งลูก มันแข็งแรงดีนะจ๊ะแต่จะป้าอ้อยข้อข้อผูกเพื่อว่าให้มัน ให้มันเรียบร้อย นี่ เวลาฝนตกมันได้ไม่แบะเนี่ย เขากัดเมสซี่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะจ๊ะอันนี้คือพระนารายณ์เนาะของป้าอ้อยเองเนี่ยนะป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทนะจ๊ะ กระทั่งแปดนิ้วจ้ะ พระนารายณ์ สามร้อย ยังมีอีกหนึ่งกระถางเดี๋ยวจะเก็บไว้ แล้วป้าอ้อยก็ได้มาตัวหนึ่งพระนารายณ์เพื่อนๆเห็นไปเนี่ยต้นเนี่ยเนี่ยพระนารายณ์ แล้วมันหู้แบบเนี่ยป้าอ้อยว่ามันจะเป็นหงยกแต่เขาอาจจะเลี้ยงแบบไม่ได้แดดร้อนมันป้าอ้อยมันก็เลยซี่ซีดเพราะว่าพระนารายณ์ยังไงต้องการซี่เขี้ยว พระนารายณ์การซี่เขี้ยวหงยกก็ต้องการซี่เขี้ยวเออใช่แต่อันเนี้ยมันการซี่ไส้บัว แล้วเนี่ยดูทรงเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะเนี่ยอืมเนี่ย ยังว่าจะเอาออกมาค่ายก็ยังก้ำกึ่ง ไม่รู้ว่าอะไรห้าชื้อไม่ได้แต่เข้าป้าอ้อยได้มาในนามพระนารายณ์ อันนี้ล่วงลาสเน่ห้าจ้ะเพื่อนๆล่วงลาสเน่ห้าต้นนี้กระทั่งนี้ใส่แม่พันธุ์ใหญ่ๆบิ๊กบึ้มอย่างนี้เพื่อนๆใครจะรับอันนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาท ต้นแม่แล้วก็ต้นลูกต้นลูกเป็นต้นแม่ได้แล้วจ้ะ สองร้อยแปดสิบจ้ะล่วงลาด สองแปดศูนย์เอ้าเขามีป้ายอยู่แล้วป้าอ้อยก็ไม่รู้ นี่เพราะว่าอันนี้ใหญ่แล้วนะจ๊ะใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่จริงใหญ่จัง ปึ๊บถ้าแพ็คก็อาจจะต้องใช้กล้องต่อ อันเนี้ย อันนี้ที่ป้าอ้อยบอกว่าจำชื่อไม่ได้มีซ้ำต้นเพื่อนๆมีซ้ำต้นนะมันเป็นบอนเนี่ย ใบยาวใบดำเดี๋ยวก่อน ได้มาในชื่ออะไรนะมหาอำนาจใช่มีคนเอาไปแล้วหนึ่งต้นนึกออกพอดี ใช่จริงๆนี่หนึ่งสองสามแล้วก็มีลูกหนึ่งต้นมหาอำนาจจะขอโทษขอโทษนี่เขียนว่าบอดไม่รู้ชื่อหลบก็นึกออกแล้ว ว่าปลายมันห้ายุ ป้าอ้อยตอนนั้นมีซ่องต้นนึกไม่ออกค่ายให้คุณป้าหรือใครไปเนาะ มหาอำนาจนะจ๊ะ มหาอำนาจนี่ก็จะมีซ่องตัวมันจะป้าอ้อยเคยเอามาค่ายก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะอันนึงแล้วก็มาแบบนี้อันนึง ป้าอ้อยก็ก็เลยงงนะเพื่อนได้มาในนามนายค่ายนามนั้นนะจ๊ะ มหาอำนาจอันนี้มีสามต้นแม่และหนึ่งต้นลูกป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยแปดสิบบาทจ้ะ นี่มหาอำนาจเนาะนี่เฮียนประจักษ์ การดำใบยาวมีเม็ดสีชมพูใบทรงใบยาวนะจ๊ะมีเม็ดขึ้นสีชมพูวันนั้นเม็ดไม่ขึ้นวันนี้ขึ้นแล้วจ้ะนี่มหาอำนาจ ต่อไปอันนี้มีนามว่าเพชรพันล้านอันนี้ฟอร์มธรรมชาตินะจ๊ะฟอร์มกอธรรมชาติ เพชรพันล้านกระทั่งนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่ซ่องร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันจ้ะ ซ่องร้อยแปดสิบบาทลูกเต็ม เต็มคอกัดซี่ซ้วยเราด้วย ซ่องแปดศูนย์นี่เพชรพันล้านเพื่อนๆอ้าวเพชรพันล้านนี่ยังเป็นบอนที่แบบนะสวยน่าสะสมจะเพชรพันล้าน ต่อไป อันนี้ก็คือคุ้นซี่คชคงเพื่อนๆ คุ้นซี่คชคง ไม่ต้องตกใจมันอยู่ใต้ต้นหูกระจงเพื่อนๆใบหูกระจงเต็มออกลูกออกล้านมาเต็มเรียบร้อยคุกให้แป๊บเดียว มีมันมันยุบแล้วมันก็ขึ้นมาเนี่ยมีลูกมีเต้าแต่เห็นเป็นต้นแม้เสมอกันเนี่ยมีอยู่สามต้นแล้วก็มีลูกมีนอประมาณหกเจ็ดต้นเนี่ยในกอนี้ กอนี้คุณซี่คนจะคงปะอ้อยข้อที่สามร้อยบาท เพื่อนๆสามร้อยบาท ก็คือแบบสวยเชงกระเดะแล้วนะจ๊ะโคชคงกัดลายขนาดนี้สามร้อยบาทเพื่อนๆ โคชคงจะ สามร้อยบาทมีลูกนี่ให้ดูเห็นไหมมีแม่ซ้ำมีลูกซ่องซ้ำต้นแล้วอ่ะ สามร้อยบาทเลี้ยงมาให้นานแล้วจ้ะ เดี๋ยวก่อนปากกาหมดต้นสุดท้าย สามร้อย นี่จ้ะ อ้าวสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะอย่าลืมเนาะ ใครที่เลี้ยงบอนซี่แล้วก็แบบว่าปล่อยเขาทิ้งไว้อะไรไว้ให้เข้าโพมาเองเข้าโพมาแล้วเพื่อนๆก็ เอาเข้ามาเปลี่ยนกระถางนะจ๊ะอย่าลืมเนาะแล้วก็จะได้เนี่ยเป็นกระถางแบบนี้เนาะ นี่เห็นไหมเยอะๆ เนี่ย หรือว่าเพื่อนๆจะแยกนอกก็ได้นี่เห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยพอใส่กระถางอย่างนี้นะอยู่เลี้ยงอีกสักเดือนนึงโอ้โหรับรองเป็นฟอร์มกอสวยพริ้งนี่ ป้าอ้อยก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็ทำได้ซองซี่แล้วก็นี่อีกซองก็เป็นหกกระถาง เอาละจ้ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนบอนซี่ของป้าอ้อย เพราะว่าป้าอ้อยก็อยากจะหาบอนซี่ที่ดีๆมีคุณภาพเพื่อมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะจะพยายามทำให้ดีให้ดีตลอดแล้วก็ให้ดีเสมอตลอดไปนะจ๊ะฝากเพื่อนๆช่วยติดตามป้าอ้อยด้วยเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขจ้ะป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า